ติดตามกันต่อครับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับดิจิทัลทีวีหมายเลข สิบเอ็ด และเพจ NBT North ครับคุณผู้ชมครับเป็นประจำทุกวันอังคารครับประชาสัมพันธ์จังหวัดในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนครับจะมานำเสนอกิจกรรมและข่าวสารที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดนั้นๆว่าในช่วงนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับเช่นเดียวกันกับวันนี้นะครับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับหัวหน้าชีวินศรัทธาครับจะได้มานำเสนอนะครับสำหรับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้นะครับถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ถือว่าครบทุกอย่างธรรมชาติก็สวยงามวัดวาอารามประวัติศาสตร์ก็เยอะเหมือนกันครับขณะนี้นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับรายละเอียดเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านนี้จะเป็นอย่างไรเราจะมาพูดคุยกันกับท่านชีวินศรัทธาประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนหัวหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเอกนฤทธิ์ครับ สวัสดีครับ
ครับหัวหน้าครับเห็นว่าตอนนี้ทางผู้ว่าเองได้ได้ส่งเสริมแล้วก็ฟื้นฟูเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเรื่องนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างเรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดได้พูดคุยเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เวลานักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่ปาย ปาย ปาย ปายก่อน ปายอำเภอ อำเภอปายนะครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆของแม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ
แล้ว บางส่วนก็จะมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่บ้านรักไทย ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของคนที่จะมาแม่ฮ่องสอน จริงๆแล้วเนี่ยแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองวัฒนธรรมธรรมชาติ แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมที่ยังสวยงามนะครับ แล้วทางนโยบายทางผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ท่านเชษฐาโมโมสิกรัตน์เนี่ยนะฮะท่านอยากจะฟื้นฟู ศิลปวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ วัดวาอารามของเราที่สวยงามเยอะแยะนะครับ
ครับ
สิ่งสวยๆสวยๆเราเนี่ยจริงๆอยากให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสได้มาชมความเก่าแก่ความเป็นโบราณสถานนะครับ โดยนะฮะอย่างอย่างที่วัดวัดแล้วที่เราจะไปเนี่ยครับวัดหัววัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นวัดอันนี้วัดหัวเวียง
อ๋อครับ
อันนี้มันไม่เป็นไรแต่เราวัดบอกถ้าวัดถ้าวัดหัวเวียงนี่ก็ได้ตอนนี้เราวัดอยู่วัดวัดหัวเวียงนะครับ
ครับครับ
วัดหัวเวียงนี่ก็เป็นมีศิลปะที่วัฒนธรรมเก่าแก่นะครับ ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเมื่อวันที่
อืม
เราได้จัดกิจกรรมเขาเรียกว่าเราฟื้นประเพณีนะครับ
ครับ
ประเพณีเขาเรียกว่าล้างพระพัก พระ พระลาละแข่งนะครับ
ครับ
ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเราจะจัดครั้งหนึ่ง ที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยเราไม่ได้จัดเพราะว่าเราติดสถานการณ์เรื่องโควิด นะครับ ก็เลยปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้มีการรื้อฟื้นขึ้นมา
อืม
โดยที่ได้ เอาจากพิธีเมื่อวันเมื่อวันที่ วันที่หกนะครับ ตอนตีสี่นะครับ
ครับ
เนี่ยเราได้ทำ ก็มีชาวบ้านมีทั้งมีมีชาวบ้านจำนวนมากนะครับ ได้มาร่วมพิธีในการล้างพระพักตร์ พระพญาละแข่งนี้นะครับ มีการจำลองมาจากมันดาเลย์ซึ่งมีทั้งหมดอยู่สี่สี่สี่ประเทศนะครับเอ้มีสี่จังหวัดนะครับ
ครับ
มีที่ยักมีที่ ยักษ์ไข่ประเทศสหภาพเมียนมานะครับ แล้วก็ที่ เอ่อที่เมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ ไปที่มีเชียงตุงนะครับ แล้วก็มีที่ย่างกุ้ง นะครับ ทั้งหมดเนี่ยฮะของเราเนี่ยเป็นมีมีสิ่งเดียวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีมีเรา เราจำลองมาจากมันดาเลย์ การนำชิ้นส่วนมาเนี่ย
อืม
เอามาให้หมดเก้าชิ้นนะฮะโดยล่องเรือมา แล้วมาประกอบมาประกอบที่วัดพระนอน กว่าจะเป็นองค์ พระพญาละแข่งเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะกำลังเรากำลังทำพิธี
ครับ
ล้างพระพักตร์ล้างพระพักตร์โดยใช้ มีน้ำศักดิ์สิทธิ์จากจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับ แล้วมาทำพิธีกรรมกรรมพิธีแล้วก็มา
ครับ
เจ้าคณะจังหวัดก็จะทำพิธีประกอบพิธีเช็ดหน้าล้างตอนที่ต้องทำตอนตีสี่นะครับ
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าแต่แต่ถ้าในพม่าเนี่ยจะทำตอนประมาณตีสาม ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือจังหวัดได้อยากจะพยายามส่งเสริม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ รักษา ประเพณีอันเก่าแก่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเราเราได้เคยทำมาแล้วประมาณปีละปีละครั้งนะครับแต่ที่ห่างห่างห่างไปก็คือประมาณสักสองปีเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ ก็ตื่นแต่เช้าโดยผู้ว่าเองโดย
ใช่ครับ
หัวหน้าส่วนร่วมประกอบพิธีนะครับ
ใช่ครับ
หัวหน้าครับ
ใช่ครับใช่ครับท่านครับ อันนี้เราเราได้มีการทุกทุกขั้นตอนเนี่ยเรามีการจำลองมาจากทางทางทาง
อ๋อ
ทางเอ่อมันดาเลเลยนะครับ
ครับ
เป็นเป็นบางงานประเพณีที่ที่น่าผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งอันซีนอย่างอย่างหนึ่งของประเทศไทยอย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่าปีหนึ่งเรามีครั้งเดียว จะทำในวันมาฆบูชา
ครับ
นะครับ
อืม แต่จริงๆ พูดถึงวัดหัวเวียงก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบ แบบไทยใหญ่แบบพม่าอย่างนี้ใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเป็นวัดเป็นวัดวัดวัดที่สร้างขึ้นมาเนี่ยครับเป็นเป็นเหมือนวัดวัดที่สองของเมืองแม่ฮ่องสอนเลยนะครับ
ครับ ครับ
เดิมเนี่ยชื่อคำว่าหัวเวียงนี่มาจากเป็นหัวเมืองนี่หัวเมืองนั่นเองนะครับท่านครับ
อื ม
นะแล้วก็เป็นเป็นเป็นที่วัดประดิษฐานสำคัญของพญาละแข่งหรือพระยะ พระมหามุนีนะครับท่านครับ
ครับ อ่ะ คุณผู้ชมถ้าหากว่าไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนมีโอกาสก็ไปกราบไหว้พระ เอ่อ เจ้าพระราระแข่งนะครับ ที่วัดหัวเวียงได้ อันนี้เป็นวัดแรกที่ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนแนะนำนะครับ คุณผู้ชมสำหรับส่งการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
วัดต่อไปครับหัวหน้าครับ เป็นวัดที่ไหนครับ
เป็นวัดที่จริงๆแล้วเนี่ยวัดพระธาตุดอยกองมูเนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของเมืองแม่ฮ่องสอนนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะขึ้นไปชมความสวยงามของพระธาตุดอยกองมูใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยจะจะมีเจดีย์อยู่สององค์นะครับที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นความสวยงามซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่แต่สิ่งหนึ่งที่ที่สำคัญก็คือว่า ตอนนี้มันมีวิหารของ คู่บ้านคู่เมืองของแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะทรุดโทรมตอนนี้ทางจังหวัดก็จะมีการ เร่งฟื้นฟูบูรณะในการซ่อมแซมเพราะว่าแต่จริงๆแล้วเนื่องจากว่า สลาของสลาที่จะทำวิหารอย่างนี้มันเป็นของไทยใหญ่นะฮะซ่งต้องมีการระดมช่างฝีมือมาเพื่อในการปรับปรุงซ่อมแซมตอนนี้เราได้งบประมาณมาแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับ
คึรับ อื
จริงๆไฮไลท์ของตรง
ม
จุดชมวิวของที่พระธาตุดอยกองมูนี่นะครับ
ครับ
เราเราจะเห็นทั้งสองฝั่งคือพระอาทิตย์ขึ้นได้ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ท่ามกลางหมอกหมอกเช้าๆที่มีหมอกเลยนะครับเป็นทะเลหมอกเหมือนกันนะครับ
ครับ อื
แล้วถ้าถ้าถ้ามาด้านหลังด้านหลังของพระเจดีย์ก็จะเป็นเราชมพระอาทิตย์ตกซึ่งจะเรียกเขาเรียกจะเรียกว่ามาชมแสงสุดท้าย
ม
ของประเทศไทยได้เลยนะครับแม่ฮ่องสอนที่จะเป็นตกสุดของประเทศไทย
ครับ
ชมชมแสงสุดท้ายที่แม่ฮ่องสอนได้เลยนะครับท่านครับ
อ๋อ เคยได้ยินที่ผู้ว่าเชษฐาได้จัดกิจกรรมเรื่องของการชมแสงสุดท้ายของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรื่องของการถ่ายภาพส่งเข้าประกวดใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับตอนนี้เราก็พยายามหาจุดไฮไลท์ของแต่ละแห่งนะอย่างที่อำเภอปายจะไปไปที่แกรนด์แคนยอนอะไรพวกนี้ที่อำเภอปายใช่ไหมครับ
ครับ
และอำเภอปางอาภาก็อาจจะไปที่ห้วยเฮีย
อืม ครับ
อำเภออำเภอเมืองก็จะมาจุดที่นี่จะดูสวยงามของแต่ละชมแสงสุดท้ายแต่ละของไฮไลท์ของแต่ละอำเภอที่จะมีไฮไลท์อย่างคุณอย่างคุณยวมก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ดอยแม่อุคอประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ที่จุดจุดแต่ตรงของเราเนี่ยจะใช้จุดตรงนี้เป็นไฮไลท์เพราะว่าเนื่องจากมันมีโบราณสถานอันเก่าแก่นะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งสำคัญนั้นเนี่ยอยากให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสคือจริงๆแล้วอยากให้นักท่องเที่ยวมาช่วง low season ก็ดีนะครับเพราะว่าเราได้มาสัมผัสกับ การดูธรรมชาติที่เอ่อเขาเรียกยังไงฤดูร้อนที่คนไปเยอะนะครับไม่เหมือนนักท่องเที่ยวที่
ครับ
ซึ่งจะมีคนจำนวนมากอะไรพวกนี้นะครับท่านครับ
ครับ ตรงดอยกองมูเราก็จะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะครับหัวหน้าครับ
ใช่ครับเนี่ยอย่างเห็นนะครับจะเห็นเมืองแม่ฮ่องสอนทั้งเมืองเราสามารถมองเห็นได้หมดเลยครับทั้งด้านหน้าด้านหลังอะไรพวกนี้ก็จะเห็น
ครับ
บ้านเรายังไม่มีตึกสามชั้นขึ้นยังมีแค่สักทีแค่สองชั้นหน่อยๆแค่นั้นเองครับจะไม่มีตึกสูงเยอะๆอย่างเป็นเป็นเหมือนเชียงใหม่ไม่มีนะครับแต่จะ
ครับ อืม
สิบชั้นห้าสักสิบยี่สิบชั้นไม่มีนะครับ
ครับ
แล้วบ้านเราจะเมืองสงบเป็นเมืองที่เรียบง่ายและมีความปลอดภัยสูงมากเลยครับท่านครับ
ครับ จริงๆ ดอยกองมูก็จะมีความเชื่ออีกหนึ่งอย่างหัวหน้าที่เขาบอกว่าถ้าใครได้ไปเคาะระฆังที่นั่น อาจจะได้เป็นเขยเป็นสะใภ้หรือกลับมาเป็นผู้บริหารของจังหวัดแม่ฮ่องสอน อันนั้นคือเป็นความเชื่อของของคนแม่ฮ่องสอนเลยไหมครับหัวหน้าครับ
จริงๆจริงๆแล้วก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะครับในการที่ที่จะแบบอยากให้คนได้มาสัมผัสได้มาอีกครั้งหนึ่งถ้ามาถ้าตีไปอีกแล้วก็จะอยู่อีกสักปีสองปีประมาณนั้นนะครับ
ครับครับ <chuckles> ครับ
หรืออาจจะมีเนื้อคู่ในที่นี่เลยก็ได้นะครับท่านครับโดยเฉพาะอย่างที่วัดพระโทเวียงมิเกตครับพระยาละแข่งเนี่ยท่านเจ้าว่าก็บอกว่า
ครับ
ใครที่ยังไม่มีลูกเนี่ยก็สามารถมาขอลูกกับท่านพระยาละแข่งได้นะครับ
อ๋อ ครับ ๆ
ก็ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีหลายคู่เลยนะครับที่มามาแก้บนโดยมาแก้บนที่พญาละแข่งเนี่ยครับ
อื
เมื่อกลับไปกลับไปจากไปทำลำปางที่กรุงเทพแล้วเนี่ยก็ยังกลับมาเพราะว่าได้ได้ได้บุญตามที่ขอไว้นะครับท่านครับ
ม ครับ อืม ครับ อันนั้นเป็นวัดที่ สอง ที่ใครไปแล้วก็ต้องไปสักการะกราบไหว้กันกับวัดพระธาตุดอยกองมูครับ
ใช่ครับ
หัวหน้าครับวัดต่อ
ใช่ครับตรงนี้จะ
ครับ
ครับ
ครับ เชิญครับหัวหน้าครับ วัดต่อไปครับ วัดที่ไหนนะครับ
ตอนที่วัดต่อไปที่ที่นำเสนอคือ วัดเป็นวัดพระนอนนะครับ
ครับ
วัดพระนอนนี่เราจะอยู่ด้านข้างล่างก่อนที่จะขึ้นไปที่วัดดอยกองมูนะครับ
ครับ
วัดพระนอนนี่จะเป็นวัดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีเป็นจะมีพระนอนเป็นเจตสาองค์ใหญ่นะครับเป็นสร้างด้วยศิลปะไทยใหญ่นะครับเป็นองค์ขนาดใหญ่มากที่จะ มีความยาวประมาณสิบสองเมตรนะครับ
อื
มีความเนี่ยฮะอย่างเงี้ยมีความสวยงามนะครับเป็นศิลปะแบบ
ม ครับ
พม่าผสมกับไทยใหญ่นะครับ
ครับ
เนี่ยโบราณมากอะไรอยู่ยังอยู่ในในอาคารนะครับและจริงๆในในบริเวณของภายในวัดเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ จะรวบรวมของโบราณสถานเก่าแก่อันเก่าแก่สมัยโบราณไว้ให้นักเที่ยวได้ชมชื่นชมเลยนะครับ
ครับ
จะมีทั้ง
อืม
เป็นพระไตรปิฎกวัตถุโบราณถ้วยโถโอชามถ้วยถ้วยถ้วยโถโอชามนะครับแล้วก็
ครับ
ของใช้สมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็ยังมีเก็บไว้ที่นี่นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้ววัดวัดนี้ยังสำคัญคือมันเป็นวัดที่ ประดิษฐานของพระบัวเข็มนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อย่างหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะครับพระบัวเข็มเนี่ย สวยงามนะครับท่านครับนี่อันนี้เป็นแล้วก็จะมีสิงสิงคู่นะครับ
ครับ
ซึ่งสิงคู่ที่อยู่ด้านหลังของวัดพระนอนนะครับ ด้านด้านหลังของตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไป ในอดีตเป็นทางขึ้นไปวัดดอยกองมูนะครับแต่ปัจจุบันนี้เรามีทั้งเส้นทางถนนแล้วก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นถนนนะแต่แต่ถ้าเราจะขึ้นไปตรงนี้มันก็ได้ครึ่งทางนะครับ
อื
แต่ในอนาคตก็จะมีการบูรณะในการที่จะพยายามปรับปรับเส้นทางขึ้นไปนะครับเป็นเป็นทางทางเดินนะครับ
ม ครับ
อันนี้สิงสิงสิงคู่นี่ก็จะ สง่างามสวยงามมากเลยครับท่านครับ
ครับ ตรงนี้คือไปถ่ายภาพคุณผู้ชมสวยมาก ถ่ายภาพ เอ่อ บ บาง บางทีอาจจะมีคู่รักนะ หรือว่านักท่องเที่ยวต่าง ๆ ที่แบบไปแต่งกายด้วยชุดไทยใหญ่ แล้วก็ไปถ่ายภาพกับสิงห์คู่ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นบันไดที่เก่าแล้วก็สวยงาม แต่จริง ๆ ใช้งานได้อยู่ อันนี้ก็คือวัดพระนอนนะครับ พอลงจากดอยกองมูนะครับ ก็สามารถมาแวะที่วัดพระนอนได้นะครับ สำหรับอีกหนึ่งวัดที่อยากจะ
ใช่ครับใช่ครับ
เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งวัดหัวหน้าครับที่บอกว่าไปแม่ฮ่องสอนแล้วต้องมาที่นี่ก็คือวัดจองคำจองกลางใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นจะเป็นอีกอันซีนหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยามค่ำคืนเนี่ยจะเห็นเราจะเห็นภาพของวัดเนี่ยฮะสะท้อนในแม่ในหนองจองคำเลยนะครับก็จะสวยงามก็จะเป็นอีกความประทับใจของนักท่องเที่ยวที่จะมาสัมผัส
ครับ ครับ
ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืนนะครับ กลางวันเนี่ยเราสามารถที่จะชมความสวยงามของทัศนียภาพโดยรอบของวัดจะอยู่วัดทั้งคู่ที่จะอยู่จะอยู่ด้วยกันนะครับจะมีศิลปะไทยใหญ่เลยนะครับเห็นไหมครับสวยงามสีสันสวยงามไม่ว่าหลังคาหรือ
ครับ
หรือเออพระเจดีย์ต่างๆเนี่ยนะครับ
อื ม
นะสวยงามมากเลยครับ
คือถ้ากลางคืนจะเปิดไฟก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับใช่ครับโดยเฉพาะในวัดจองคำเนี่ยนะครับจะมีวิหารหลวงพ่อโตนะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ในอยู่ในวัดจองจองคำนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งองค์นี้ก็จะเป็นภาพที่สวยงามมากของจังหวัดแม่ฮ่องสอนใครที่อยากใครที่เดินทางมาแม่ฮ่องสอนก็จะต้องจะต้องไปกราบไหว้กันนะครับ
อื
นะครับ
ม
ซึ่งมีการจำลองมาจากพระศรีสักยมุนีนะฮะหลวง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 พ่อโตนะครับที่วัดสุทัศน์เทพวรารามเนี่ยนะครับก็เป็นศิลปะที่มีความผสมผสานระหว่างไทยไทยไทยใหญ่กับตะวันตกด้วยนะครับที่องค์นี้ครับสวยๆงามครับท่านครับ
ครับ ครับ
องค์ใหญ่ถือว่าองค์ใหญ่มากก็จะอยู่ในเป็นวิหารของหลวงพ่อโตหลวงพ่อหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับท่านครับ
อืม แต่จริง ๆ รอบหนองจองคำ ตอนนี้ถนนคนเดินหยุด หยุดไปแล้วใช่ไหมครับ หัวหน้าครับ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์เขาเรียกว่ามันเหมือนกับเบาเบาบางเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วครับตอนนี้เราอยู่
อ๋อ ครับ
ก็นักท่องเที่ยวก็อาจจะมาน้อยหน่อยแต่ตอนนี้ก็พยายามฟื้นฟื้นทุกอย่างตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการปรับปรุงบริเวณรอบๆภูมิทัศน์ของหนองจองคำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
น้ำก็จะสะอาดขึ้นใสขึ้นอะไรพวกนี้นะครับก็จะสวยงาม
อื ม
มีการปรับแต่งโดยรอบของสวนสาธารณะมุมมองต่างๆเนี่ยอะไร
ครับ
ต่างๆเนี่ยนะครับท่านครับ
ครับ จริง ๆ ตอนนี้หัวหน้าการเดินทางไปแม่ฮ่องสอน เครื่องบินก็ ก็มีเที่ยวบินที่ถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วใช่ไหมครับ?
จริงๆตอนนี้เรามีระหว่างแม่ฮ่องสอนกับดอนเมืองนะฮะ
ครับ
อาทิตย์ละสัปดาห์ละสามวันคือจันทร์พุธศุกร์นะครับ
อื
วันละหนึ่งเที่ยวบินเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของช่วงนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์หมอกควันไฟป่าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็เลยเสียดายอย่างหนึ่งเสียดายเส้นทางจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอนหรือแม่ฮ่องสอนไปเชียงใหม่อะไรพวกนี้เสียดายเหมือนกันนะครับนักท่องเที่ยวก็เลยแบบถ้าถ้ามีถ้ามีการเปิดการสายการบินเส้นทางอย่างนี้ก็จะอาจจะทำให้ท่องเที่ยวมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ม ครับ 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 แต่จริง ๆ ในแต่ละวันเราก็สามารถเดินทางโดยรถตู้ ก็ ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งนะครับหัวหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะมาสามารถมาโดยรถตู้หรือมาขับรถส่วนตัวก็มามาตามเส้นทางเที่ยวไปเรื่อยๆซึ่งแหล่งท่องเที่ยวของเราก็มีการปรับปรุงปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆอะไรเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งสามารถที่จะรองรับเที่ยวได้ได้เยอะแยะนะครับท่านครับ
ครับ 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 หัวหน้าครับ สุดท้ายอยากจะฝากอะไร อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไหมครับ ที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนในช่วงนี้ครับ เรียนเชิญเลยครับ
ก็อยากให้ท่องเที่ยวทุกคนนะครับได้คิดถึงแม่ฮ่องสอนไว้ในหัวใจนะครับว่าครั้งหนึ่งนะครับได้มาสัมผัสที่แม่ฮ่องสอนแล้วท่านจะรู้สึกว่าความเป็นแม่ฮ่องสอนเมืองแห่งความสงบเรียบร้อยสวยงามนะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นแล้วนะครับท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับประธานองคมนตรีก็อยากจะให้อยากจะให้ทุกคนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปสัมผัสกับอารยธรรมโบราณที่ถ้ำลอดนะครับซึ่งมีการพิสูจน์แล้วว่ามีความเก่าแก่ถึง สามหมื่น ปีนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็จังหวัดก็จะทำดำเนินการที่จะเข้าไปประชาสัมพันธ์งานต่างๆของถ้ำลอดตรงนี้นะครับว่าไปดูอารยธรรมโบราณเป็นมนุษย์ถ้ำเป็นมนุษย์ถ้ำเลยนะครับว่ามันจะมีความเก่าแก่
ครับ อืม
แล้วก็เป็นการพิสูจน์เป็นการมีการพิสูจน์แล้วนะครับว่า
ครับ
ว่าความเก่าแก่ของมันเนี่ยอยู่ถึงสามหมื่นปีนะครับท่านครับ
ครับครับก็ถ้ามีโอกาสเชิญชวนนะครับเพราะว่าแม่ฮ่องสอนอย่างที่เราได้ทราบกันว่าศิลปะวัฒนธรรมชาติพันธุ์ประเพณีธรรมชาติมีครบทุกสิ่งอย่างหากมีโอกาสก็เชิญชวนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับท่านชีวินศรัทธาครับประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มาเล่าถึงความเป็นมาของแต่ละวัดอันนี้ต้องบอกบอกว่าบางส่วนนะครับแต่จริงๆแม่ฮ่องสอนมีวัดเยอะมากๆเลยเดี๋ยวไว้โอกาสต่อไปคงจะรบกวนหัวหน้าครับมานำเสนอกิจกรรมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับท่านชีวินศรัทธาครับประชาสัมพันธ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนอย่างที่ได้นำเรียนไปนะครับว่าวัดวาอารามประวัติศาสตร์คือวัดจะเป็นศิลปะแบบพม่าแบบไทยใหญ่ก็จะสวยงามเราเราอาจจะเห็นวัดแบบล้านนาหรือวัดแบบอื่นๆแต่พอไปแม่ฮ่องสอนเราก็จะตื่นตาตื่นใจสำหรับวัดที่เป็นศิลปะแบบไทยใหญ่หรือเป็นพม่าเรื่องของการแต่งกายชาติพันธุ์ก็สวยงามอาหารการกินของชาติพันธุ์เราก็จะจะได้ชิมอาหารที่เราไม่เคยได้กินตามท้องตลาดหรือว่าตามห้างทั่วๆไปก็ต้องมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับส่วนธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรก็มีครบทุกอย่างครับเดินทางดอนเมืองถึงแม่ฮ่องสอนก็สะดวกแล้วนะครับยังไงถ้ามีโอกาสสามารถไปเที่ยวได้และเที่ยวได้ตลอดทั้งปีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับมาติดตามช่วงท้ายรายการกันนะครับสำหรับ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับ